อาหารกินเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทำงานแปดชั่วโมงต่อวัน เรามีกินแน่นอนเลี้ยงครอบครัวได้แน่นอนฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยได้ข้อสรุปว่าชีวิตที่ง่าย เป็นสิ่งที่ออกแบบได้และทำได้แล้วก็ การทำเกษตรไม่ควรจะเป็นอาชีพ มันควรจะเป็นวิถีชีวิตที่เราทำทุกวันวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงถ้าเราทำทุกวันวันละไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ออกแบบพื้นที่ให้ดีปลูกไม่ให้ต่ำกว่าห้าสิบอย่างในสวนเล็กๆของเราเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะอดอยากไม่มีทางที่เราจะไม่มีเงินใช้ครับ มันเป็นไปไม่ได้เลย ฉะนั้นมันจะมีเงินใช้สอยแต่จะไม่ใช่คนรวย ผมเห็นว่าการที่เรากลับมาพัฒนาตัวเองให้พึ่งตนเองได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่ อาหารที่อยู่อาศัยข้าวของเครื่องใช้และก็การดูแลรักษาสุขภาพ สี่อย่างนี้คือรากฐานของชีวิตที่ทุกคนจะต้องเรียนให้เชี่ยวชาญต้องฝึกฝนให้ทำได้ พอฝึกให้ทำได้สี่อย่างเนี่ย เราจะรู้สึกว่านี่คืออิสรภาพที่แท้จริงของชีวิตครับ สี่อย่างนี้ไม่ต้องไปเรียนสี่ปีเหมือนในมหาวิทยาลัยนะครับ เราใช้เวลาไม่เกินสองปีครับเราสามารถเชี่ยวชาญได้ทั้งหมดเลย ทำสวนเนี่ย ใช้เวลาไม่ถึงหกเดือนนะครับ เราจะเข้าใจมันมากเราจะเรียนรู้ได้เยอะมาก ทำบ้าน เราไม่จำเป็นต้องไปเรียนเป็นปีครับ สามสี่ เดือนเราก็สามารถสร้างบ้านออกเรือนได้แล้วครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆโซลาร์เซลล์สบู่แชมพูยาสีฟันเครื่องจักรเครื่องยนต์ต่างๆเราฝึกใช้ฝึกเรียนรู้มันไปเรื่อยๆไม่นานครับเราจะทำได้หมดเลย ซึ่ง แม้แต่เรื่องการรักษาสุขภาพการดูแลตัวเองเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานในการเรียนรู้เจ็บป่วยขึ้นมาถ้าเราไม่รีบไปหาหมอเนี่ยเราสังเกตตัวเองแล้วลองใช้นั่นลองใช้นี่มันจะเกิดความรู้ขึ้นมา อันนี้คือสิ่งที่ เป็นรากของชีวิตซึ่งเราควรจะเรียนครับฉะนั้นการศึกษานี่มันผิดมาก ผิดเพราะอะไรเพราะว่าระบบการศึกษามันตัดรากของคนออกทั้งหมดเลย คนไปเรียนหนังสือทุกคนไม่สามารถทำอาหารกินเองได้ปลูกพืชผักไม่ค่อยเป็น สร้างบ้านก็ไม่ได้ทำข้าวของเครื่องใช้ซ่อมนั่นซ่อมนี่ไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพไม่ได้ เราไม่มีรากฐานอะไรเลยในชีวิตเราจึงมีแต่ความกลัวครับ กลัวมากกลัวจะตกงานกลัวจะไม่มีเงิน นี่คือวัตถุประสงค์หลักของระบบทุนครับ ระบบทุนคือระบบที่ออกแบบ การศึกษาเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการใส่ความกลัวเข้ามาในสมองคน ทำยังไงจึงจะทำให้คนกลัวได้มากที่สุดก็คือตัดรากคนออก ตัดรากออกปุ๊บคนก็จะล่องลอยไม่มีรากไม่มีที่ยึดมั่น ก็จะกลัวมากขึ้น พอกลัวมากเขาจะบอกว่าถ้า ชีวิตคุณไม่มีความมั่นคงนะ ถ้าคุณต้องการความมั่นคงคุณต้องมีเงิน ถ้าคุณต้องการเงินคุณต้องทำงาน นั่นหมายความว่าเขาบังคับให้เราไปทำงานหนัก ทำงานหนักเมื่อไหร่จึงจะพอเมื่อไหร่จึงจะรู้สึกว่ามีความมั่นคงครับ ไม่มีเลยบางคนมีเป็นหมื่นล้านก็ยังรู้สึกว่าไม่มั่นคงรู้สึกว่าไม่พอก็ยังทำต่อไปจนตายครับ ฉะนั้นชีวิตคนเรานี่มันสั้นมากเราเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้ไม่นานนะครับเดี๋ยวเราก็ตายแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันนี้หรือพรุ่งนี้เลย ฉะนั้นชีวิตเราสั้นมาก เราจะเอาชีวิตอันมีค่าของเราเนี่ยไปทำงานหนักเพื่อหาเงินใช้เงินหาเงินใช้เงินแค่นั้นเหรอ ซึ่งมันน่าเบื่อมากอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่า เพราะมันไม่เคยได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบเลย ฉะนั้นการตัดรากเราออกเนี่ย จึงทำให้เราไม่มีเวลาได้ทำสิ่งที่เราชอบ เราก็เลยล่องลอยไปเรื่อยๆเขาจะดึงเราไปผูกมัดกับอะไรก็ได้เขาจะบอกให้เราทำงานอะไรก็ทำหมดเลย ใช่ไหม เพราะเราไม่มีความมั่นคงนั่นเองฉะนั้นการกลับมาพึ่งตนเองให้ได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่เนี่ยคือการมาสร้างรากของเราให้เข้มแข็งขึ้น พอรากมันแข็งขึ้นปุ๊บลมมาฝนมาเราไม่กลัวครับเพราะว่าเรามั่นคง เราไม่กลัวเศรษฐกิจพังเราไม่กลัวสงครามเราไม่กลัวเงินล่มสลายเราไม่กลัวอะไรเลยเพราะไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรามีอยู่มีกินเสมอนี่คือความมั่นคงที่แท้จริงฉะนั้นการสร้างรากที่มั่นคงเนี่ยนั่นแหละคือการสร้าง อิสรภาพที่แท้จริง ฉะนั้นเกษตรกรรมไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพครับถ้าเรามีที่มีพื้นที่เนี่ยสละเวลาวันละชั่วโมงก็ได้ หลายคนใช้เวลาวันละชั่วโมงไปจ้างปั่นจักรยานก็ยังกล้าทำใช่ไหม ฉะนั้น ถ้าเราเอาเวลา หนึ่งชั่วโมงมาทำสวนเนี่ยเราจะมีอาหารเลี้ยงครอบครัวได้ทั้งครอบครัวและก็มีรายได้ที่จะทำให้ชีวิตเรามั่นคงได้ ส่วนอีกสิบเอ็ดชั่วโมงต่อวันที่เหลือเนี่ยคือเวลาว่างครับ เวลาว่างที่เราชอบอะไรต้องไปทำอันนั้นใครอยากเป็นข้าราชการก็ไปเป็นข้าราชการอยากทำธุรกิจก็ไปทำธุรกิจอยากเป็นศิลปินก็ไปฝึกเป็นศิลปิน ไปทำอะไรก็ได้ที่อยากเป็น อันนี้แหละคืออิสรภาพของชีวิตฉะนั้นคนจึงไม่ควรทำสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ เราไม่ควรทำเพื่อที่จะมีเงินซื้ออาหารกินนะครับ นั่นคือความต่ำต้อยของการเป็นมนุษย์นะครับ ฉะนั้นเราจะต้องทำสิ่งที่เราชอบเท่านั้น ถ้าเรามีรากมั่นคงแล้วเนี่ยเราจะเป็นสิ่งที่เราเป็นได้อย่างดี ถ้าเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงต่อวันทำสวน เราไปเป็นข้าราชการเราก็จะเป็นข้าราชการด้วยหัวใจไม่ต้องเลียมือเลียตีนใครใช่ไหมเขาไม่พอใจเขาจะไล่เราออกเราก็ไม่กลัว เพราะเรามีอยู่มีกินเราก็ไปหาอันใหม่ทำได้ ฉะนั้นเราก็จะเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีมีความหมายขึ้นมา แต่ทุกวันนี้ เราไม่มีรากไงครับ เราไม่มีศักดิ์ศรี เราก็เลยยอมจำนนยอมทุกอย่างที่เขาสั่งให้ทำเพื่อแลกกับขั้นแลกกับเงินเดือนแลกกับซีต่างๆยอมทุกอย่าง เนี่ยคือการเสียศักดิ์ศรีของมนุษยชาติก็เลยทำให้เรามีชีวิตที่ว่างเปล่าและไร้สาระมาก ฉะนั้น ชีวิตเป็นสิ่งที่สั้นมากเราควรจะใช้ให้มันคุ้มค่าที่สุดทุกนาทีมีความหมายครับ ทุกนาทีต้องใช้ให้คุ้ม ฉะนั้น การกลับมาสร้างรากให้แข็งแรง กลับมาเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองให้ได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะต้องใช้เวลามากมาย เราเรียนรู้ได้ไม่ยากถ้าเรียนรู้ได้เสร็จปุ๊บความกลัวในชีวิตเราจะลดลงลดลงลดลงไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เรารู้สึกมั่นใจเสมอเรารู้สึกช่วยเหลือตัวเองได้เสมอไม่มีความกลัวนั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริงนั่นคือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมันง่ายครับ ถ้าพึ่งตนเองไม่ได้ยังไงก็ไม่ง่ายแม้แม้ว่าจะมีเงินมากขนาดไหนก็ตาม มันก็จะยากและซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆอันนี้ก็คือ ตัวอย่างที่เล่าให้ฟังว่า ชีวิตเป็นสิ่งที่ออกแบบได้ ชีวิตเป็นของเรานะครับ ไม่ควรจะให้พรหมลิขิต ไม่ควรจะให้โชคชะตาลิขิต มันเป็นของเราเราต้องออกแบบเองฉะนั้นถ้าเราออกแบบเองเนี่ยชีวิตของเราเป็นของเราจริงๆ แต่ถ้าเราปล่อยให้เป็นโชคชะตาเนี่ยชีวิตเราจะเลื่อนลอยและไร้สาระมาก มีแต่ความฝันลมๆแล้งๆว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง มีแต่ความฝันลมๆแล้งๆว่าจะมีคนมาช่วยมีคนมาอุปถัมภ์ใช่ไหมเราก็จะคิดอยู่แค่นั้น อันเนี้ย เรา ไม่สามารถที่จะออกแบบตัวเองได้เพราะ เราปล่อยให้โชคชะตาเป็นคนออกแบบฉะนั้น ถ้า สนใจที่จะเป็นอิสระสนใจที่จะมีความชิง่ายในการมีชีวิตอยู่เนี่ย จะต้องกลับมาเรียนรู้ใหม่ครับเรียนรู้ที่จะพึ่งตนเองให้ได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่อันดับแรกเลยคือปัจจัยสี่ครับอันนี้ผมยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องใช้เวลานานเป็นหลายๆปีเหมือนเรียนในมหาวิทยาลัยพอเรียนจบมาแล้วเราจะเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่มีความภาคภูมิใจในตัวเองที่ไม่มีความกลัวที่จะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้เราจะรู้สึกว่านี่คืออิสรภาพที่แท้จริงเราจะพบว่าชีวิตนี้มันงดงามมากทำไมเราต้องเครียดทำไมเราต้องกลุ้ม ทำไมเราต้องกลัว ในเมื่อเราจัดการมันได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังวันนี้ครับ